อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์ Junebiko
ต่อกันเมื่อวานอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะทุกคนเราเล่า ก่อนเลยว่าเราจะมาเปิดแพ็คนี้เดี๋ยวเราเล่าย้อนหลังก่อน เมื่อวานตามจริงผมว่าผมจะไม่เปิดแล้วแต่ว่าคนดูในไลฟ์นะครับ TikTok ยุให้ผมเปิดอันนี้เป็น ไอ ดี ผมเองนะ เปิดไปเจ็ดสิบห้าตัว ได้โคเลอร์ตัวเดียวซึ่ง ซึ่ง เอาเอาเอาช้า ซึ่งโคเลอร์นั้นก็ ผมแม่งมีอยู่แล้วไงโคเลอร์อะทุกคนดูนี่โอ้โหนี่ตรงนี้เลย กูได้ตัวซ้ำแล้วตัวสะตัวซ้ำแล้วเปิดออกตัวเดียวด้วยโอ้โห เซ็งจัดวันนี้เลยมาต่อนะไปจัดเจ๊จูนมาแล้วครับอย่าฝัดข้อความครับ นะครับหายไปจากช่องหนึ่งลายนะครับบ๊ายบายครับ อ่ะ นะครับไปกันต่อดิรุ่นใหญ่เขาต้องไปกันต่อดิวะ ต่อดิวะน้องรุ่นใหญ่ลึกแล้วต้องต่อให้สุดลั่นลั่นแพ็คนี้ขอกดไลค์กดใจกดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยหลายคนดูคลิปไม่ค่อยกดติดตามเลยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์หน่อยนะครับ ลั่นลั่นไปอุ้ย
ฝากดูทีมให้หน่อยครับ
โอ้ยขอบคุณครับเสี่ยใหญ่มาสนับสนุนห้าสิบโดได้ครับเดี๋ยวพี่ดูให้แต่พี่ขอลั่นลามก่อนแล้วกัน เก้าร้อยทองฟิลิปลามไป จบ โอ้โห โคจะเอาให้พี่สุดทุกดอกไม่ได้นะโคเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนภาคแล้ว แต่โคจะให้คิงสุดก็ได้ไม่ได้นะโค คิงไม่ให้เอาสุดได้ไหมเก็บไว้เปลี่ยน เปิดภาคหน้าด้วยภาคหน้ามันก็มีนะแพ็คพึกอ่ะโอ้โห ร้อยตัวออกสามไปหลังคาดำไปจบจบ ฟีลามกูต้องการมึงตัวเดียวเลย ลาม จบจบไป ฟิลิป ลามครับ โอ้โห เอ้ยโค มันควรออกแล้วนะเว้ยเพื่อนร้อยตัวแม่งออกโคเลอร์ตัวเดียว เสื้อแดงแรงฤทธิ์จริงๆว่า แม่งเหมาก่อนปิดภาคกูจะรั่วเลยโคเพื่อน love ดีมาตลอดเลยนะเพื่อนภาคเนี้ยเองจะมาให้เหมาท้ายภาคแบบเนี้ยคนเขาจะจดจำเหรอวะ เอาดีๆอายคนดูเขา จบไป ยานโคหรือมันออกไปแล้วขอฟิลิปลาม ขออะไร โอ้โหตัวเดียวกูไปต่อให้มันสุดดีกว่าดูทรงแล้วอุ้ย
ดูทีมบวกเล่นด้วยครับ ชื่อในเกมจี
ขอบคุณครับ
ยู จีโอ ดี เจ็ด
ได้ครับ อุ้ยลามมาก่อนอ่ะไปต่อดีเปล่าวะคนดูนินโยเหลือแค่สี่สิบตัวเองอ่ะ สี่สิบตัวก็ตีไป โหสี่สิบตัวตีไปพัน พันสองเลยนะเว้ย ถ้าเปิดสดอ่ะ นินโยผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ไปต่อไหมวะ กูจะเหมานินโยนั้นกูดูทรงแล้ว ลามมาแล้ว ต่อต่อดีรออะไร สี่สิบตัวนี้มันก็ควรไปต่อนะนินโยเอามาเล่นแก้ขัดเพราะว่าเราไม่เคยมีโรนันนินโยเลยนะ ไอ ดี เราเราเล่นแต่ ไอ ดี คนอื่น สี่สิบห้าตัวมันห้าสิบตัวพอดีเลยนะเว้ย ยังไงดีวะคนดู ลามมาแล้วเป้าหมายเราอ่ะมาแล้ว จะเหมาจริงเหรอวะ ห้าพันทองเลยนะเว้ย ห้าพันทองนี่เปิดแพ็คอื่นได้เลยนะเว้ย จัดไปห้าที เอ้ย เฮ้ยมันไม่ได้ใช้นะเว้ย hole player พี่อ่ะเดี๋ยวพี่ดู hole player มีเน็ตเวทเปิดเปิดไป แล้วมันจะจบไปนินโย ตามจริงแม่งควรมาเร็วกว่านี้ จบไป นินโยลูกพ่อ โอ้โหกูจะเหมามึงจริงๆวะเนี่ย เอ้ย ไม่เอาเนอะ กูจะเหมานินโยเหรอวะเพื่อน ไปต่อดิวะ ไปยี่สิบตัวท้าย โอ้โหกูเหมาจริงว่ะรอบนี้เลยอ่ะ กูน่าจะเชื่อใจตัวเอง ครั้งต่อไปมาแน่อุ้ยทำไมมันค้างจังวะทุกคน อย่างคุ้มไอโคอ่ะอย่างคุ้ม ไป โอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้ยนึกว่าจะไม่มา อย่างน้อยเหลือไว้ตั้งพันห้าร้อยทอง ใจกูหายแวบ จะให้กูเหมาอย่างเดียวเลย เออ โอเคดีอยู่ โอเคดีอยู่ ผมโดนขึ้นแล้วขึ้นไหมครับขึ้นครับขึ้นครับเดี๋ยวเล่นด้วยนะ โอเคโอเคดีอยู่ดีอยู่ ดีเปล่าวะกูควรดีใจเปล่าวะไม่น่าคุ้มนะเปิดร้อยห้าสิบตัวเอาสองตัวเนี่ย เปิดเท่าไหร่วะ ร้อยสี่สิบตัว ร้อยสี่สิบตัวเอาสองตัวเพราะว่าโคเลอร์มีอยู่แล้วนะก็ดูก็ไม่ได้คุ้มหรอกแต่ว่า มันเป็นตัวที่ผมแบบเหมือนเรา complete อะ เป้าหมายของซีซั่นเนี้ยเราไม่ทันตอนนั้นเราไม่มีตังค์เปิดฟรีลามไง แล้วเราได้ลามมาแล้วสักทีหนึ่งไง เหมือนเรา complete อะไรสักอย่างในที่สุด ดีอยู่ ที่ได้มาขออัพกันเลยแล้วกัน auto นั่นก็สวยแล้วนะ auto โอเคแต่นินโยไม่น่าติดตัวจริงนะครับเพราะว่า แต่อัพไว้ก่อนแหละ เพราะว่าผมมีตัวเล่นอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ด้วยความเราเด็กบาซ่าเนาะแต่ร่างนี้ร่างเป็นร่างบราซิลแล้วก็สโมสรเป็น ปารีสนะนินโยร่างนี้ ก็ อาจจะแบบไม่ได้ว้าวมากแต่ก็อย่างน้อยก็มีไว้ในทีมก็เท่ดี โอเค ก็คลิปนี้ก็ก่อนอื่นก่อนเลยขอน่าจะปิดภาคผมแล้วใน ไอ ดี ผม ภาคนี้ผมก็น่าจะไม่ได้เปิดตามล่าอะไรแล้วใน ไอ ดี ผมนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะครับจนจบภาคนี้นะครับก็ใครที่ไม่เคยติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่การเปิดตามล่านักเตะภาคหน้าใน ไอ ดี ตัวเองนะครับก็ ใครที่ไม่เคยติดตามช่องผมเลยนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์หน่อยนะครับทุกคนนะ <laughs> ก็ กินมาม่ากันต่อไป นะครับ ก็อย่าลืมไปจัดเจ๊จูนกันด้วยนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนมากนะถ้าไม่มีทุกคนคอย support donate กดไลค์กดใจกดแชร์ผมนี่ไม่มีกำลังใจหรือว่าไม่มีงบมาเปิดแพ็คเลยขอบคุณทุกคนมากนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ ซึ้งจริงๆนะตอนที่เราเริ่มทำช่องนี่เราแทบไม่มี epic เราก็ตีไปครบรอบหนึ่งปีพอดีที่เข้ามาทำช่องนี้นะก็ ตอนเราทำช่องแรกๆเราแทบไม่มี epic นะครับในทีมนะ แต่พอรู้จักคนดูนะครับ <laughs> คนดูยุกูตลอดให้กูเปิดทุกแพ็ค เกือบทุกแพ็ค เป็นไงทุกวันนี้ <laughs> โอ้โห มอไซค์คันหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยเจอกันใหม่แล้วกัน ภาคหน้าเราจะไม่เหมาแล้วจำไว้บ๊ายบาย โอ้โห